บทที่ 181 เหรียญแกนแห่งการคืนชีพจบ ความสามารถในการต่อสู้ของ Shadow Monster นั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ต่างจาก Eternal Bird สักเท่าไหร่เลยเนื่องจาก Shadow Monster ได้ดูดซับความทรงจำของซูต้าจึงชัดเจนถึงรูปแบบการต่อสู้ของอันกูด้วย แต่ปัง ทันใดนั้นก็มีหมัดหนึ่งเข้าที่แก้มของปีศาจเงาทำให้ปีศาจเงาถอยหลังไป2-3 ก้าวสิ่งนี้ทำให้ปีศาจเงาประหลาดใจอะไรนะ คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่พระวิษณุผู้เป็นนิรันดร์อังคูมองเห็นมันผู้ที่โจมตีอสูรเงาคือโซตะแน่นอน หลังจากที่โซตะปล่อยหมัดเขาก็หันกลับมาและมองไปที่อังคุแต่ว่าอังคุก็ตกตะลึงเล็กน้อยและโซตะที่อยู่ตรงหน้าเขาก็หายไป ปีศาจเงาโต้ตอบเช่นกันและต้องการโจมตีต่อไป แต่หมัดของเขากลับถูกจานหมุนนิรันดร์ของนกนิรันดร์บล็อกไว้ได้ จากนั้นนกนิรันดร์ก็ต่อยออกไปและปีศาจเงาก็กำลังจะดึงมือเขากลับเพื่อคว้าหมัดของนกนิรันดร์แต่คราวนี้เขาถูกจับได้อีกครั้ง ใช่แล้วเป็นโซตะตามธรรมชาติโซตะคว้าแขนปีศาจเงาด้วยท่าต่อสู้ เมื่อเห็นเช่นนี้นกนิรันดร์ก็ตกตะลึงเล็กน้อยแต่แล้วมันก็ต่อยปีศาจเงา เกิดอะไรขึ้น ปีศาจเงาเองก็สับสนเช่นกันและถอยหนีไปเป็นระยะทางไกล แต่เขามีความทรงจำของโซตะและอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เป็นโซตะใช่ไหม ถูกต้องแล้ว นกนิรันดร์กำมือขวาของเขาไว้และมองไปที่ปีศาจเงาที่อยู่ตรงหน้าเขา ตอนนี้ข้ากำลังต่อสู้กับโซตะ บ้าเอ้ยฉันน่าจะฆ่าโซตะตั้งแต่เนิ่นๆนี้แล้ว ปีศาจเงาโกรธเล็กน้อยในเวลานี้ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาจำเป็นต้องอ่านความทรงจำของโซตะ หากโซตะตายจริงความทรงจำของเขาจะไม่สมบูรณ์และผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้ โซตะไปกันเถอะ อังคุไม่ได้พูดอะไรมากกับปีศาจเงา แต่กลับมองไปที่โซตะโซตะพยักหน้าและทั้งสองก็ยังคงโจมตีต่อไป เหมือนตอนที่เขาเผชิญหน้ากับกษัตริย์โบราณ แต่คราวนี้เป็นโซตะที่ปรากฏตัวขึ้น ปีศาจเงานั้นทรงพลังมาก ย้อนกลับไปในตอนนั้นราชาโบราณได้ดูดซับเหรียญแกนทั้งหมด รวมไปถึงเหรียญแกนของไดโนเสาร์ด้วย และเขามีพลังมากแต่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพันธมิตรประเภทนก ปีศาจเงาตรงหน้าเขาแข็งแกร่งมากจริงๆ แม้จะแข็งแกร่งกว่าราชาโบราณมากก็ตาม อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับพลังแห่งสายสัมพันธ์ระหว่างอังคุและโซตะ นกนิรันดร์ซึ่งได้รับการอัปเกรดก็ถูกตีถอยกลับไปทีละก้าวเช่นกัน ไอ้เวรเอ๋ย หลังจากถูกกระแทกออกไปอีกครั้งแสงสีม่วงอันทรงพลังก็แผ่ออกมาจากร่างของปีศาจเงา และในเวลาเดียวกันท้องฟ้าก็มืดลง นี่มันการต่อสู้จนตายเลยเหรอ อันกูเดาขณะที่เขามองดูฉากตรงหน้าเขา แต่ในไม่ช้าอันกูก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ นี่คือแผนหลบหนีหรือเปล่า อันคูหยุดเขาไว้ตรงนี้ถ้าเขาหนีรอดไปพร้อมกับเหรียญหลักอื่นๆก็คงมีปัญหา ขณะนั้นนานาสึกิโคชิมิสึผู้ที่ฟื้นคืนพละกำลังบางส่วนแล้ว ได้วิ่งออกไปและตะโกนเรียกนกนิรันดร์ฉันเข้าใจ นกนิรันดร์พยักหน้าจากนั้นมองไปที่จานนิรันดร์ของนกเหยี่ยวที่มือซ้ายของเขา ร่างของเขาสั่นไหวและมีเหรียญแกนทั้งสี่เหรียญโผล่ออกมาจากร่างของเขา จากนั้นเหรียญหลักที่พัฒนาแล้วสามเหรียญในไดรเวอร์ที่เอวของเขาได้บินเข้าสู่ Hawkbird Eternal Disc เช่นกัน มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมดแล้วยิงระเบิดเปลวเพลิงรุ้งรูปนกฟีนิกซ์ไปที่ปีศาจเงา ปีศาจเงาถูกขัดขวางและบินถอยหลัง แต่มี wormhole สีดำขนาดเล็กปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณหนีออกไปได้ เมื่อเห็นเช่นนี้อังคุจึงเปิดจานหมุนนิรันดร์ของฮอกเบิร์ตเหรียญกลับคืนสู่ร่างของอังคุและเหรียญแกนนิรันดร์ทั้งสามกลับคืนสู่เข็มขัดอีกครั้ง โซตะ รู้สึกถึงพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดในร่างกายของเขา อังคุจึงกระซิบไปกันเถอะ นำแหวนโอ scanning ออกมาแล้วสแกนคนขับที่เอว scanning charge ขนหางรุ้งหลากสีปรากฏขึ้นด้านหลังนกนิรันดร์และจากนั้นปีกที่ลุกเป็นไฟก็ปรากฏขึ้นด้านหลังนกนิรันดร์เช่นกัน นกนิรันดร์อยู่สูงและข้างๆนกนิรันดร์ร่างของโซตะก็ปรากฏขึ้นข้างๆนกนิรันดร์เช่นกัน อังคุและโซตะมองหน้ากันจากนั้นก็ขยับเท้าเข้าหากันและลงสู่พื้นพร้อมกัน ไซย่า เขาผ่านตัวละคร OOO รูปเปลวไฟจำนวนมากและใช้เท้าของเขาที่แปลงเป็นกรงเล็บและล้อมรอบด้วยเปลวไฟ เท้าของเขาเปลี่ยนไปเป็นกรงเล็บอินทรีและปีกเพลิงหกคู่ปกคลุมร่างกายของเขาจากด้านหลัง นกนิรันดร์คว้าปีศาจเงาอย่างดุร้าย บูม ไม่มีความชะงักงันใดๆเลยปีศาจเงาระเบิดโดยตรงใต้การเตะของอัศวิน ในเปลวเพลิงขององค์การระเบิดลูกบอลหมอกสีม่วงดำประหลาดระเบิดออกมาโดยตรง และเหรียญแกนที่เขาดูดซับไว้ก็ตกลงสู่พื้นโดยตรงเช่นกัน โซตะ หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงนกนิรันดร์ก็ลงจอดบนพื้นขนหลากสีของมันร่วงลงมาแอร์และมันก็ยืนตรงขึ้นฉันกลับมายังพื้นที่สีแดงแปลกๆนั้นแต่ตอนนี้มีรอยแตกร้าวสีม่วงจำนวนมากในพื้นที่สีแดงนี้และดูเหมือนว่าพื้นที่นี้กำลังจะแอตกออก เมื่ออังคูหันกลับมาและกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับโซตะ โซตะก็ผลักอังคูออกไปโดยไม่ลังเล อังคูกลับมายังร่างของยามาดะยืนขึ้นทันทีและวิ่งไปหาโซตะที่นอนอยู่บนพื้นและมีเลือดพุ่งออกมา อิวะจับมือโซตะและสะอื้นให้ มาฮิรุ ฉันขอโทษนะ ในขณะนี้โซตะกำลังบอกลาอิวะอังคูวิ่งตรงไปหาโซตะแล้วคว้าแขนโซตะไว้ โซตะ อังคุยินดีที่ได้รู้จัก โซตะที่ตัวสั่นมองไปที่อังคุและยิ้มด้วยความโล่งใจ ตอนนี้ฉันเชื่ออย่างเต็มที่ว่าความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว การฟื้นคืนชีพของข้า อังคุก็ร้องไห้ในเวลานี้เช่นกัน การเลือกคุณเป็นชัยชนะของฉันไม่ต้องสงสัยเลย เอาล่ะ ฉันอยากเจอคุณอีกครั้งมานานแล้ว ในที่สุด ในที่สุดฉันก็ได้จับมือคุณแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้โซตะก็ฝืนยิ้มและเอื้อมมือไปจับแขนของอังกุและอิโบ เราได้เจอกันในที่สุด ก่อนที่เขาจะได้พูดจบมือของโซตะก็ตกลงมาอย่างหมดแรง โซตะ อิบะอยากจะปลุกโซตะแต่โซตะตายไปแล้ว มือของอังคุสั่นเล็กน้อยในขณะที่มันผ่านดวงตาของโซตะ ทำให้โซตะที่ยังไม่ได้หลับตาค่อยๆปิดตาลงจากนั้นเขาก็วางแว่นของโซตะลงบนตัวของเขาอย่างสั่นเทาแล้วพูดว่า นาย โง่ ฉากสุดท้ายเห็นอังคุร้องไห้ ฉากสุดท้ายยังคงอยู่ที่ซากปรักหักพัง และเพลงเนื้อเพลง Anything Go ถูกขับร้อง เรื่องของคาเมนไรเดอร์ OOO จบแล้ว การชันสูตรพลิกศพ โอเคเล่มนี้จบตรงนี้ แม้ว่าบทส่งท้ายนี้จะถูกตีพิมพ์หลังจากที่ฉันเขียนบทแทรกเสร็จแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามเล่มนี้จริงๆแล้วมีความคล้ายคลึงกับคาเมนไรเดอร์ OOO ต้นฉบับอยู่บ้างแต่ส่วนมากก็จะต่างกันออกไป และมีลางบอกเหตุมากมายที่นี่ ยังมีอัศวินอีกมากมาย ฉันไม่พอใจเล่มนี้มากนักประการแรกการโต้ตอบระหว่างซูต้ากับอันกุนั้นมีน้อยเกินไป มันมีสาเหตุนะคือเกรดมันแย่ ทุกคนกระโดดมากเกินไป ฉันอยากร้องไห้จริงๆ นอกจากนี้ฉันกำลังมีความรักดังนั้นฉันเลยใช้เวลากับนวนิยายโรแมนติกมากขึ้นและใช้เวลากับการเขียนน้อยลง แต่ไม่ต้องกังวลฉันได้ปรับมันเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามฉันอาจอัปเดตเพียงวันละ2ครั้งในช่วงไม่กี่วันแรกของเดือนเมษายน จากนั้นฉันจะกลับมาอัปเดต3ครั้งต่อวันอีกครั้ง จากนั้นก็พูดอีกเรื่องเกี่ยวกับตอนจบ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หนึ่งในอังคุและโซตะต้องตาย เหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นการบอกเหตุล่วงหน้าเช่นกัน เล่มถัดไปคือโฟเซ่ซึ่งเน้นไปที่คากุยะซามะ Love is War ในส่วนของเนื้อเรื่องก็คงจะแตกต่างออกไปมากเลยทีเดียว พูดตรงๆว่าโฟเซ่อาจได้รับผลกระทบจากทรงผมของพระเอก แต่จริงๆแล้วมันเป็นงานที่ดีเลยนะ ในเล่มของโฟเซ่จะมีอัศวินคนอื่นๆปรากฏตัวแต่ครั้งนี้เป็นครั้งเดียวเท่านั้น เพราะยังไงซะที่นี่ก็ยังเป็นโรงเรียนอยู่ดี โอเค ฉันจะไม่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มากไปกว่านี้แล้ว เนื้อเรื่องช่วงสลับอัศวินดั้งเดิม vs อัศวินที่ถูกดัดแปลงด้วยเวทมนต์จะใส่ทีหลัง เมื่อมีอัศวินมากขึ้นก็จะเขียนได้สนุกขึ้น